โทรหาพี่นิดา เฮ้ยนี่พี่นิดามาเอาลูเฮ้อ ได้สิเก็บอันลำหญ้าคาไปแกง มันเป็นลำหญ้าคาอ่อนนะ ที่เขาไปเฮ็ดอันหลังคาเฮือน มันมีแบบตัวอย่างเนาะ หลังคา มื้อนี้ 10 องศา เบาๆ โอ้ย ไปแกงนี่แซ่บนะนี่ หาน้ำยานาง น้ำยานางมีต้อง เอาน้ำผักขม อันผักขมอยู่นี่ก็ได้ แล้วก็ปั่น ได้คือกัน โอ้ย คึดฮอดดินนั่นนี่เนาะ อันบ้านเฮาผักขี้ส้มขี้ขม ไปหาเก็บ โอ้ย มาแกงเสิร์ฟปลาฮ้อนๆ คือสิแซ่บ เบิ่งแหน่ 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 ลำหญ้าคาแท้เงินเนี่ย นี่ล่ะ มอง นี่ล่ะ มองแนวกินแลงเฮาบัดนี้ นี่ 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 มองเก็บ ตัวนี้ กอนี่ลำเนี่ย กอนี่ กอนี่ลำเนี่ย อันนี้ก็เยอะ อันนั้นก็เยอะ แม่นหมด สับลาบ โอ้ แม่นหมด สะออนเด้เนาะ แนวกินจักอึด คันคนฮู้จักหวา คันคนฮู้จักหั้นแนวกินน่ะจักอึดได้อยู่เนเธอร์แลนด์ แต่หั้นนั่น เขามีค่อยกินดอก มีแต่พวกตู้เฮานี่ล่ะ พากันนำ เขาว่าเป็นหญ้า ลางเทื่อก็เป็นอยู่ <laughs> เป็นอันมาแล้ว มาแล้ว ลูกพี่ ลูกพี่มาแล้ว ปั่นจักรยานมาแล้ว <laughs> โอ้ย มา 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 มาเอาหลาน มาเอาหลาน อีแม่สิเก็บเอง
สิลงให้
เอา บ่ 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 เจ้าเบิ่งหลาน คนเอาลูกเฮือแล้ววันนี้ โอ้ย บัดนี้ ได้เวลาเก็บแล้วเด้อบาดทีนี้เด้อ เก็บ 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 จับ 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 แทงเอา แทงเอา แล้วส่งเถอถุงมือมีเสือมีแหละเจ็บอะ หักแล้วก็บิดเอาโลดอะ โอ้ย เบิ่ง ตัวนี้ทิ่มซะ มันอันนั้น มันเปิ้น เนี่ย มันเป็นอันนี้ ถ่ายให้เบิ่งคร่าวๆ พู้นน่ะ เดี๋ยวฟ้าวเก็บเอาก่อน ลำมันที่เก็บมาได้ สิมาเปาะได้บาด อันนี้เปาะแล้ว เปาะแล้วหน่อยหนึ่ง เปาะแอบบาด L L ลูก L ยังมีปะเหลือ เปาะไว้ มีไม่ได้แกงมื้อนี้หรอก ของมีครบ ไปซื้อผักขม ไปซื้อผักขมมันฮอลแลนด์มีทัน ผักขมฝรั่งมีทัน ทาไปก่อน โอ้ แต่ปลายมันแทงมือเจ็บเถอะเด้อ ก็มีต่างกันกับอันหน่อไม้แล้ววะ เจ็บมีต่างกัน แต่อันนี้มันน่าสิแข็งกว่า ใครเนี่ยจะเสือถุงมือ ถ้าไม่เสือถุงมือนี่ตายแท้ๆ เจ็บ แลงไม่ได้กินนม แสดงหมอมีหิว ไปกินเฮือนพินิดาหน่อยหนึ่ง ดูดจุ๊บๆหน่อยหนึ่ง โหงลิ้นเลย อย่าลิ้นลายกว่า แล้วแต่เอาที่หมอสบายใจ มีกินก็ไม่ต้องกิน กินยามเลย อยากกินยามเลยก็ยังเปิดตุ้ยให้ดูด คายอยู่ได้ คายคือกัน
เสร็จแล้วจ้า